การซื้อการ์ดจอช่วงนี้มันให้ feeling คล้ายๆกับการซื้อหวยเลยนะครับ เพียงแค่ว่ารางวัลที่ได้เนี่ยมันคือสิ่งที่เราไม่อยากได้นะ คุณซื้อหวยโอกาส หนึ่ง ในพันหนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสนได้เงินมาใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแจ็คพอตที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการ์ดจอ GeForce RTX ห้าสิบ เนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องของ ROP Render Output Unit Raster Operation Pipeline หายไปในบางตัวนะครับ แม้ว่าโอกาสในการเจอเนี่ยมันจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันเหมือนที่คุณซื้อหวยแล้วมีโอกาสโดนแจ็คพอตนั่นแหละครับ ประเด็นก็คือตอนแรกเนี่ยมันจะมีตัว ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ที่โดนมาก่อน เสร็จแล้วก็มีคนเจอตามมาในรุ่น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วก็สักพักหนึ่งเงียบไปเขาเลยคิดว่าอาจจะมีแค่ สอง รุ่นนี้แหละมั้งที่โดนนะครับ เสร็จแล้วหลังจากไม่นานครับก็มีคนยืนยันออกมาว่า ห้าศูนย์แปดศูนย์ ก็มีเคสเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ Blackwell เนี่ยทั้งรุ่นเลยนะครับมีโอกาสโดนทั้งหมด แต่ว่าผมเองเนี่ยโชคดีนะเพราะว่าการ์ดจอทุกตัวที่ผมได้มาทั้ง NVIDIA เนี่ยได้ ROP มาครบหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวประสิทธิภาพอะไรต่างๆ มันจะหายไป แต่ว่าโอกาสการเจอเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ NVIDIA บอกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังดูแล้วก็ไม่เยอะใช่ไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าคุณมองเป็นตัวเลขจริงเนี่ยอ่ะคิดว่าขายไป หนึ่งพัน ตัว มันมีอยู่ ห้า ตัวที่โดนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลุ้นเหมือนกันนะ คุณจะเป็นแบบ ห้า ใน หนึ่งพัน หรือเปล่าล่ะ อันเนี้ยทีนี้ครับสื่อใหญ่ต่างประเทศครับเขาก็พยายามหากันนะว่าเออถ้าไอ้การ์ดตัวที่มันแหว่งแหว่งประสิทธิภาพ ROP หายไปแล้วเนี่ยมันจะแรงลดลงมาจากรุ่นปกติที่มันสมประกอบมากน้อยแค่ไหน อันนี้ทางสื่อ Gamers Nexus เนี่ยเขาก็ไม่รู้ไปหาจากไหนฮะแต่เขาหา RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ เวอร์ชันแหว่งมาได้แล้วนะครับ ตัวที่เขาได้มาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่ ROP นะครับจากค่าถูกต้องที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นเองนะครับก็ประมาณว่ามันก็หายไปในตัวเลขที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับ ส่วนประสิทธิภาพเป็นยังไงฮะเขาทดสอบเกมให้ดูเลยนะครับ ว่าแต่ละเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง บางเกมครับ ไม่หายไปเลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บางเกม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางเกม ศูนย์จุดเก้า บางเกม หนึ่ง กว่า สอง กว่า สาม กว่า แต่ว่าที่หนักสุดก็จะเป็น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เกมที่หนักก็คือ Dying Light สอง นะครับ แปดจุดแปด แล้วก็ Total War Warhammer สาม นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นแจ็คพอตไปแล้วกันนะครับ อันนี้ใครได้มาก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมคุณที่จะเล่นเนี่ยเป็นเกมอะไร บางเกมคุณอาจจะไม่เจอปัญหาเลยก็ได้ แต่บางเกมเนี่ยมันก็อาจจะเจอปัญหาสูงสุดที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ งานนี้แปลว่าสิ่งที่ NVIDIA เขาเคยเคลมมาก่อนหน้าเขาบอกว่าใครที่เจอไปเนี่ยประสิทธิภาพอาจจะหายไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับ เพราะว่าบางเกมเนี่ยมันก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางเกม สองเปอร์เซ็นต์ บางเกม สามเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วพอเขามาหาร factor แล้วเนี่ยมันอาจจะอยู่ใกล้ๆ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ NVIDIA เขาเคลมไว้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คุณอย่าไปคิดมาก คุณไม่ควรจะหายแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์เดียวด้วยซ้ำการ์ดจอทุกตัวที่ได้มาควรจะประสิทธิภาพแบบว่ามาตรฐานเท่ากัน เพราะว่าคุณจ่ายเงินเท่ากันไงครับ ทีนี้ถ้าคุณได้ตัวผิดปกติมาเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณซวยแล้ว ซื้อการ์ดจอมาครับ ให้ไวฮะเสียบเข้าคอมเสร็จแล้วโหลด จี พี ยู Z เข้ามาก่อนเลยไปดูช่อง ROP นะฮะว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ามันไม่เป็นไปตามนี้เนี่ยคุณกลับไปเคลมเลยนะครับสำหรับ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะครับต้องมี ROP ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ห้าศูนย์แปดศูนย์ ต้องมีที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ต้องมีที่ เก้าสิบหก นะครับถ้าเห็นตัวเลขต่ำกว่านี้คือผิดปกติฮะ